ทีนี้มาถึงคนที่ขึ้นรถเมล์เขาบอกเลยว่าเตรียมตัวมีเฮกันได้เลยนะคะ เตรียมที่จะโหลดแอปพลิเคชันกันได้เลยนะคะเพราะว่าเมื่อ
ครับ
17 กรกฎาคมนะคะที่ผ่านมาค่ะ ทางขสมกเขาได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน ตัวใหม่แบบสุดปังเลยชื่อว่า BMTA BUS นะคะ
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแอปที่ช่วยสำหรับคนที่ใช้รถเมล์ในกรุงเทพแอปนี้ช่วยยังไงได้บ้างเขาบอกว่าจะช่วยติดตามรถเมล์แบบเรียลไทม์จะได้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนสายที่เรานั่งใกล้ถึงแล้วยัง
ยังไง เออ อ๋อดีเลิศ
เพราะไม่งั้นเราจะยืนรอนานมาก
คือบางสายเขามาถี่ก็ไม่เป็นไร แต่บางสายเนี่ยเขาจะมีเวลา
ถูก
10 นาที 15 นาทีมาทีถูกไหม
ใช่
ไม่งั้นไปยืนโอ้ยรอนานเลยอะ
รอนานถ้ายิ่งฝนตกๆอะไรอย่างนี้เราจะได้รู้เวลาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็แอปพลิเคชันนี้นะคะ ยังค้นหาเส้นทางแล้วก็สายรถแบบง่ายๆ พร้อมกับแสดงต้นแล้วก็ปลายทาง จะได้รู้เลยอยากไปต้นทางนี้ปลายทางนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้คะแนนความพึงพอใจได้
อืม
แจ้งได้ว่าพนักงานขับรถเป็นยังไงสะอาดไหมขับเร็วหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็อัปเดตข่าวสารรวมถึงเส้นทางใหม่แบบไม่พลาดเลยนะคะ เขาจะมีการแจ้งเตือนด้วยนะคะ โดยงานนี้ค่ะผู้อำนวยการขสมกนะคะ คุณกิติการจอมดวงจารุวรพลกุลนะคะเขาบอกว่าแอปนี้เนี่ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะในการยกระดับแบบขนส่งของมวลชนไทยนะคะให้ดูทันสมัยขึ้น โดยการใช้ดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการรถโดยสารแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะใครที่นั่งรถเมล์บ่อยๆนะคะหรือว่าจะตัดสินใจขึ้นรถเมล์โหลดได้เลยนะคะแอปพลิเคชันนี้ทั้ง
ครับ
App Store แล้วก็ Play Store นะคะพิมพ์คำว่า BMTA BUS นะคะแล้วก็กดติดตามใช้งานได้เลย
ครับ
ตอนนี้เขาเริ่มใช้ได้แล้วเนาะ
เออ ใช่ เพราะว่ารถขสม่กเดี๋ยวนี้เขาก็จะมี
ใช
GPS อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สังเกตได้เวลาเราขึ้นรถเมล์อะในโทรทัศน์ในรถบัสอะในรถเมล์อะมันก็จะมีว่าถึงป้ายนี้ป้ายต่อไปเป็นที่ไหนอะไรยังไง
อืม อืม อา อุ๊ยนี่ไม่ได้ขึ้นนานมาก
อ้าวตายแล้ว
เมื่อก่อนขึ้น538จากคลอง6มา
โอ้โฮมา
ลงอนุสาวรีย์แล้วต่อ
โอ้โฮมาไกลเลย
มาไกลค่ะ
โอ้โฮ คือตอนมานี่ผมเรียบพอถึงอนุสาวรีย์นี่หัวฟูเลย
<laughs> หลับเลยเมื่อก่อนทำงานแล้วก็นั่งหลับให้กระเป๋ารถเมล์เรียกบอกพี่ๆถึงมหาลัยแล้ว
โอ้โฮ ตายๆๆโอ้ชีวิตเออนะแต่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น่
สู้ ใช
นะครับ
อะ